สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับมื้อนี้แอดมินเพจเงินเทวดาพารวยครับช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนครับ มื้อนี้แอดมินสิเดินทางไปหาพระอาจารย์วัดป่ากับรถคู่ใจไปกับแอดมินน้อย
สวัสดีครับผมแอดมินน้อยครับ
ไปกับแอดมินน้อยครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้เดินทางกับรถคู่ใจ กับแอดมินน้อย แอดมินสิเดินทางไปหาพระอาจารย์วัดป่า ไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์วัดป่า ก็คือเก่าละครับงวดที่แล้ว ก็สนทนาธรรมกับพระอาจารย์วัดป่าหลังจากสนทนาธรรมแล้วพระอาจารย์วัดป่า ก็ให้โชคมากคือเก่าครับฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องวิ่งสี่บนและล่างมาทั้งบนทั้งล่างครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมแอดมินเสียเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่อง คือเก่าครับแต่ว่ามื้อนี้ไปกับแอดมินหน่อย สิพาแอดมินหน่อยไปกราบหลวงปู่ สิมีตัวใดแน่สิเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องเพจเงินเทวดาพารวย ช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กราบสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านครับ กราบสวัสดีทุกท่านที่เขามาเป็นครอบครัวน้อยๆ นำกันครับ สวยแล้วครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เข้ามาเดินทางไปกราบนมัสการพระอาจารย์วัดป่า ก็เหมือนเดิมครับแอดมินสิบ่ถ่ายทำเด้อครับเด้อ สิถ่ายทำตั้งแต่ตอนการเดินทางไปแค่นั้นหลังจากเขาในธรณีสงฆ์กะแอดมินก็สิบ่ถ่ายทำครับก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กับแอดมินหน่อย ที่เดินทางไป สิมีตัวใดแน่เรามาเดินทางกันเลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ทั้งช่อง แอดมินขออนุญาตบ่ถ่ายทำด้วยครับเด้อเพราะว่า ผิดกฎเถระสมาคม ของวัดต่างๆ ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับหลังจากแอดมินกับแอดมินน้อยเดินทางไปหาพระอาจารย์วัดป่าสนทนาธรรมกับพระอาจารย์วัดป่าพอสมควรหลังจากลาพระอาจารย์วัดป่ามา พระอาจารย์ ก็ ให้ตัววิ่งตัวเด่นมากคือเก่าครับ แอดมินสิมาย้อนกระบวนความงวดที่ผ่านมาให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง ได้ฟังอีกเทื่อนึงนะครับเด้องวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เม็ดเดียวบนและล่างสี่แอดมินมาขยายความให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิง เก้าคาหก หกคาเก้าสรุปแล้วก็คือ สี่หกหกสี่ เข้าตรงๆเนาะครับเนาะ แต่ว่าแอดมินบ่ได้เขียนให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ เอฟ ซี คิดว่า สิมานกันอยู่ บ่มากก็น้อยครับ งวดนี้ แอดมินเอามาฝาก พี่น้องเฮาทั้งช่องเงินเทวดาพารวยครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หวยพระอาจารย์วัดป่าครับ งวดวันที่ นี่ครับพี่น้องครับหวยพระอาจารย์วัดป่าครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกงวดนี้เลขออกวันพุธนะครับเด้อ เลขออกเป็นวันพุธครับ พระอาจารย์กับบอก เอฟ ซี ทั้งช่องครับเด่นแปดบนและล่างงวดนี้พระอาจารย์บอกว่า ว่าบ่ได้ครับบ่เว้าดอกครับ เด่นแปดบนและล่างครับ พี่น้องเฮา สามตัว ฟันเม็ดเดียวครับสองหนึ่งแปดครับสองหนึ่งแปดนะครับเด้อ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง สองแปด แปดสอง หนึ่งสองสองหนึ่งและ เจ็ดแปดแปดเจ็ดครับ โตกันนะครับเด้อถามว่าเจ็ดมาจากไสเจ็ดคาหนึ่งหนึ่งคาเจ็ดครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับโตกันระวังให้มากๆ พระอาจารย์บอกว่าระวังโตกันแน่ล่ะเพิ่นว่า กายพี่น้องเข้าใส่ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมด้วยครับเด้อ พระอาจารย์วัดป่าเป็นบุญเป็นกุศลครับที่พระอาจารย์เพิ่นให้แอดมินมาเมตตา ให้แอดมินเอามาฝากพี่น้องเฮาทั้งช่องเงินเทวดาพารวยครับเป็นช่อง YouTube ช่องน้อยๆแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามสโลแกนด้วยครับเด้อ วันนี้ครับ เอฟ ซี ทั้งช่องครับ ย้ำให้ เอฟ ซี ทั้งช่องอีกทีหนึ่งครับ เด่นเม็ดเดียวครับแปดบนและล่างนะครับเด้อ แปดบนและล่างครับหวยพระอาจารย์วัดป่า สามตัวฟันเม็ดเดียวครับสองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด หนึ่งแปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด แปดหนึ่ง สองแปด แปดสอง สองแปด แปดสอง หนึ่งสอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่งและตัวกันนี่ให้ระวังให้มากๆให้ระวังเด้อครับเด้อเว้าไปหลายกับบ่ได้ครับ ให้พี่น้องเข้าใส่ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมเด้อครับเด้อ เชื่อในสิ่งที่เห็น เห็นแล้วให้เอาไปพิจารณา บ่มีผู้ใดฮู้ดอกครับว่าเลขมันสิออกตัวใด พระอาจารย์ก็ให้มาตามสูตรคำนวณของพระอาจารย์ครับ เป็นบุญเป็นพลาในช่องเงินเทวดาพารวยมากๆครับที่พระอาจารย์ให้เมตตาสงสารเอามาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่อง ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อๆไป ที่แอดมินลงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้เบิ่งเด้อครับเด้อ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยลำลำรวยๆ ปังปังมันหมาน ใส่สติปัญญา เป็นวิทยาทานในการให้โชคให้ลาภแต่ละบุคคลครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ นึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึก ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมันดังปรารถนา คุณพระรักษาครอบครัวอบอุ่น สวัสดีครับ